เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ชุมพรเทพพิทักษ์ ดาวร้ายผู้น่ารัก ดาวร้ายเจ้าเสน่ห์ ผู้กำกับชื่อดังจากไปอย่างสงบต่อหน้าครอบครัว และหนึ่งในนั้นก็คือ ศรรามเทพพิทักษ์ พระเอกชื่อดัง ผู้เป็นลูกชายที่ทันดูใจพ่อจนวินาทีสุดท้าย ชุมพรมีอาการป่วยด้วยโรคเส้นเลือดสมองตีบ ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ปิดฉากดาวร้ายผู้น่ารักอีกคนของวงการไปชั่วนิรันดร์ ชุมพรเทพพิทักษ์มีชื่อเล่นว่าเดีย ชื่อจริงคมสันเทพพิทักษ์ เกิดเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นชาวจังหวัดชุมพรโดยกำเนิด เริ่มศึกษาที่โรงเรียนวัดขันเงิน ตำบลวังตะกอ อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร และมาต่อชั้นมัธยมที่โรงเรียนศรียาภัย ในตัวจังหวัดชุมพร จากนั้นเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร เรียนต่อที่โรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวาย พักอาศัยอยู่บ้านหลังเดียวกันกับลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่ง ซึ่งต่อมาก็คือพลตำรวจโทวรรณรัตน์คชรักษ์ อดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เดียคมสัน อายุ สิบเจ็ด ปี พลาดท่าพลั้งมือ ยิงคู่อริเสียชีวิต ศาลตัดสินจำคุก ยี่สิบห้า ปี ในเรือนจำ เดียคมสันเป็นเพื่อนรักกับเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่ง คือลือชัยนฤนาถ อดีตพระเอกดังจากเรื่องเล็บครุฑที่ต้องโทษคดีอาญาเช่นกัน ทั้งยังรู้จักและต้องโทษอยู่ห้องขังเดียวกันกับ แขวธนิกุล ผู้กว้างขวางในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร และต่อมาเป็นโปรโมเตอร์มวยชื่อดัง ปริญญาทัศนียกุล ผู้ยิ่งใหญ่แห่งบางลำพู เจ้าของโรงหนังบุษยพันธ์ และกำลังหันมาสร้างหนังในนามของบริษัทสหการภาพยนตร์จำกัด เป็นเพื่อนรักของลือชัยนฤนาถ เมื่อรู้ว่าลือชัยได้รับพระราชทานอภัยโทษ จึงเข้าไปชวนเพื่อนรักมาเล่นหนังเรื่อง คมแสนคมถึงในเรือนจำ โดยหวังใจอยากให้ลือชัยกลับมาโด่งดังอีกครั้ง ในวันปล่อยตัว ลือชัยใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาว ผูกเนคไทเดินออกมาที่หน้าเรือนจำบางขวาง เจอกองทัพนักข่าว เขายืนขึ้นตะโกนพูดกับนักข่าวว่า ผมพบเด็กคนหนึ่ง ท่าทางมันเอาเรื่องน่าดูครับ ผมว่าไม่แพ้กับประจวบฤกษ์ยามดีเลยสักนิดเดียว เขาจะออกตามผมมาในอีกไม่กี่วันนี้ ผมจะเอาเขาไปเล่นหนังด้วยครับ ปริญญาทัศนียกุล รับเด็กหนุ่มคนที่ว่านั้นไว้ตามคำขอของลือชัย และตั้งชื่อให้ว่า ชุมพรเทพพิทักษ์ จะได้พ้องคล้องกันกับชื่อของประจวบฤกษ์ยามดี ดาวร้ายผู้น่ารักรุ่นพี่ ที่ถอนตัวจากหนังเรื่องคมแสนคม ที่ปริญญากำลังสร้างอย่างกระทันหัน ชุมพรเป็นมวยแทนประจวบที่สามารถยืนหยัดอย่างเฉิดฉายในวงการนับแต่นั้นเป็นต้นมา หนังเรื่องคมแสนคมผ่านไปได้ด้วยดีไม่ขาดทุนชุมพรแจ้งเกิดทันทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคลทรงทาบทามให้ไปเล่นเป็นพระเอกหนังเรื่องจำปูนแต่ชุมพรปฏิเสธเขามองว่าการเป็นพระเอกนั้นช่างไม่อิสระเอาเสียเลยเขาไม่อยากอยู่ในกรอบอย่างที่ว่านั้นชุมพรมีหนังติดต่อเข้ามาถึงสิบเอ็ดเรื่องด้วยกันคือสี่สมิงแก้วกลางสลัมชุมทางหาดใหญ่ดาวพระศุกร์ใส่คู่โนราปีศาจดำแม่ยอดชีวิตศึกบางระจันหงเหินและกระเบนธงนอกจากจะสนิทกับลือชัยนฤนาถแล้วชุมพรยังสนิทกับมิตรชัยบัญชาด้วยมิตรเกิดก่อนชุมพรห้าปีแต่นับถือน้ำจิตน้ำใจกันเป็นเพื่อนร่วมแก๊งเดียวกันที่ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่เสมอ ชุมพรเป็นสุภาพบุรุษอารมณ์ดีตลกหน้าตายที่ทำให้คนอยู่ใกล้หงายตกเก้าอี้มานักต่อนักแล้วด้วยลูกอำลูกเล่นที่เขาสรรหามาอำมาแซวเล่นให้เห็นขำจนกลายเป็นเสน่ห์และบุคลิกส่วนตัวของเขาไปเสียแล้ว ปี สองพันห้าร้อยเก้า คนมีอารมณ์ขันคือคนมีเสน่ห์หนังเรื่องกระเบนธงมีนางเอกคือโสภาสถาพรชุมพรได้เล่นเรื่องนี้ด้วยและแล้วความรักนอกจอระหว่างดาวร้ายกับนางเอกก็บังเกิดขึ้นโสภาชื่นชอบชื่นชมความขี้เล่นของชุมพร และชุมพรก็รู้สึกประทับใจในรูปร่างหน้าตาและอุปนิสัยใจคอของโสภาด้วยในที่สุดทั้งสองก็ตกลงใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างเงียบๆปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ชุมพรยอมกลืนน้ำลายตัวเองรับเล่นเป็นพระเอกในหนังเรื่องแม่นาคคะนองรักของเสน่ห์กมรชุนประกบกับนางเอกอกเขาพระวิหารปรียารุ่งเรืองและเป็นพระเอกละครโทรทัศน์ของทางช่องสี่บางขุนพรหมอีกหลายเรื่องปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ชุมพรเลิกร้างกับโสภาสถาพรด้วยเหตุผลที่มีแต่พวกเขาทั้งสองเท่านั้นที่รู้โสภากลายเป็นนางเอกดื่มดุอยู่พักใหญ่และในปีเดียวกันนั้นชุมพรต้องเสียน้ำตาลูกผู้ชายเขาเป็นคนแรกๆที่ไปถึงร่างมิตรชัยบัญชาในวันที่พระเอกตลอดกาลคนนี้ตกลงมาจากบันไดลิงเฮลิคอปเตอร์เสียชีวิตขณะถ่ายทำหนังเรื่องอินทรีทองปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ชุมพรเล่นหนังของดอกดินกัญญามานเรื่องไก่นาและกลายเป็นดาวร้ายประจำหนังของดอกดินแทบทุกเรื่อง ชุมพรเข้าวงการปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เล่นบทร้ายในหนังเรื่องคมแสนคมเป็นเรื่องแรกและนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ เป็นต้นมาเขาก็เริ่มปรับบทบาทโดยเล่นหลากหลายแนวคล้ายกับประจวบฤกษ์ยามดีคือเล่นได้ดีทั้งบทร้ายบทดีบทตัวตามพระเอกนางเอกบทตลกเล็กๆน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มบทอารมณ์ดีมีเสน่ห์ก็เคยเล่นมาแล้วทั้งนั้น ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ชุมพรเล่นหนังเรื่องหนึ่งนุชพระเอกในเรื่องชื่อศรราม ชุมพรมีรักอีกครั้งกับสาวชาวใต้ผู้สมถะเรียบง่ายเธอมีนามว่ามยุรีศรีสินอุไรทั้งสองแต่งงานกันพอลูกชายเกิดมาชุมพรจึงตั้งชื่อลูกชายว่าศรรามเทพพิทักษ์และศรรามได้กลายเป็นพระเอกชื่อดังของวงการบันเทิงไทยมาจนถึงทุกวันนี้ นอกจากเป็นนักแสดงชุมพรยังเป็นผู้กำกับหนังด้วย ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เขาได้รับรางวัลตุ๊กตาทองสาขาผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากหนังเรื่องแหกค่ายนรกเดียนเบียนฟู ชุมพรเสียชีวิตเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สิริอายุ เจ็ดสิบแปด ปี หกเก้า Stories ขอกราบรำลึกอาลัยและขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยครับ ตี๋ใหญ่หรือชื่อและนามสกุลจริงว่านายกรประเสริฐช่างเขียนอาจไม่ได้หล่อเท่เหมือนพระเอกดารานักแสดงที่มารับบทบาทเป็นเขาหลายต่อหลายคนแต่ตี๋ใหญ่มีชีวิตโชกโชนเป็นจอมโจรที่ก่อคดีอาชญากรรมมากมายจากเด็กชายที่เกิดและเติบโตในครอบครัวยากจนที่ตำบลดอนไผ่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีก่อนจะย่างก้าวเข้ามาทำงานที่กรุงเทพมหานครเป็นเด็กเข็นผักที่ตลาดมหานาคกระทั่งชีวิตพลิกผันให้เขากลายเป็นมหาโจรผู้มีคนรู้จักมากมายคนหนึ่งของไทยเรื่องราวของตี๋ใหญ่ถูกนำมาสร้างละครแล้วสี่ครั้งโดยผู้รับบทตี๋ใหญ่คนแรกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คือพระเอกหน้าหยกฉัตรชัยเปล่งพานิชดาราเด่นละครดังจนค่ายผู้ผลิตต้องรีบจบก่อนกำหนดเพราะเกิดเหตุอื้อฉาวประเด็นพฤติกรรมเลียนแบบขึ้นและอีกสิบสี่ปีต่อมาคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผู้ที่มารับบทตี๋ใหญ่ตามรอยดารารุ่นพี่และทำได้ดีไม่แพ้กันเรียกได้ว่าเป็นตี๋ใหญ่อีกเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดก็ว่าได้เขาคือพระเอกมาดเก๋าเจ้าคารมศรรามเทพพิทักษ์เคยนึกเล่นๆกันบ้างไหมครับว่าชื่อศรรามนี้ทำไมดูเก๋จังดูเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนี้ใครเป็นคนตั้งมีที่มาของชื่อเป็นอย่างไรที่ทำให้เจ้าของชื่อกลายเป็นซูเปอร์สตาร์เป็นบุคคลที่คนไทยรู้จักทั่วประเทศมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรค่อยๆตามเรามาครับศรรามเทพพิทักษ์มีชื่อเล่นว่าหนุ่มเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ที่กรุงเทพมหานคร คุณพ่อเป็นดารานักแสดงและผู้กำกับชื่อดังชุมพรเทพพิทักษ์คุณแม่ชื่อมยุรีศรีสินอุไรคุณพ่อเป็นคนใต้จังหวัดชุมพรมีความหล่อเข้มคมสัน ส่วนคุณแม่เป็นคนบางกอกเป็นคนไทยเชื้อสายจีนหนุ่มศรรามจึงเป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างความหล่อเข้มคมสันของคนใต้และความเป็นหนุ่มตี๋หน้าอินเทรนในคนคนเดียวกันพระเอกหนุ่มรูปหล่อสุดเก๋ามาดกวนผู้คร่ำหวอดในวงการบันเทิงมามากกว่าสามสิบปีด้วยบทบาทและคาแรคเตอร์ขวัญใจคนไทยมาจนถึงทุกวันนี้อย่างหนุ่มศรรามเพราะพ่อมีอาชีพเป็นนักแสดงและผู้กำกับฐานะทางบ้านจึงไม่ได้ลำบากเหมือนครอบครัวอื่นๆพออยู่พอกินส่วนแม่เป็นแม่บ้านดูแลทุกคนในบ้านเป็นอย่างดีด้วยความแตกต่างที่ลงตัวของทั้งสองเชื้อสายทั้งฝ่ายพ่อและฝ่ายแม่เด็กชายหนุ่มศรรามจึงได้รับการปลูกฝังเลี้ยงดูมาอย่างหลากหลายวัฒนธรรมทั้งแบบไทยใต้และแบบจีนผสมปนเปกันไปหนุ่มศรรามชอบเล่นฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจจนหลายครั้งทำให้ผลการเรียนตกต่ำลงไปแถมโดดเรียนมาเตะฟุตบอลจนครูจับได้จึงได้แจ้งให้ผู้ปกครองทราบพอถึงบ้านหนุ่มศรรามก็ถูกแม่ไล่ตีและทำโทษอย่างยกใหญ่ขณะที่พ่อกลับนั่งดูเงียบๆอย่างใจเย็นและมีอยู่คำหนึ่งที่หนุ่มศรรามยังจำที่พ่อพูดกับแม่ในวันนั้นได้และคำนั้นได้กลายมาเป็นหลักที่เขาใช้ปฏิบัติต่อลูกสาวของเขาในเวลาต่อมาครับวันนั้นคุณพ่อได้พูดกับคุณแม่ว่าลูกเราไม่ใช่วัวใช่ควายแล้วจะไปตีมันทำไมมันเป็นคนสอนมันสิมันรู้เรื่องวันนี้ชั่วโมงนี้มันยังหามยังห้าวอยู่ตีให้ตายมันก็ไม่รู้เรื่องหรอกมันยังแรงอยู่ให้มันนอนก่อนพรุ่งนี้เช้ากินข้าวแล้วเดี๋ยวค่อยสอนมันหนุ่มศรรามได้รับการเลี้ยงดูด้วยเหตุและผลเช่นนี้มาโดยตลอดเขาเล่นฟุตบอลจนการเรียนตกต่ำภาพคุณพ่อชุมพรเทพพิทักษ์ถูกคุณครูเชิญไปพบที่โรงเรียนได้กลายเป็นภาพปกติของเพื่อนๆของหนุ่มศรรามไปแล้วพอโตเป็นวัยรุ่นหนุ่มศรรามไม่เคยมีความคิดอยากเป็นดาราหรือเป็นนักแสดงกับเขาเลยด้วยความที่พ่อเป็นนักแสดงเขาคิดมาโดยตลอดว่าอาชีพนี้เองที่มาเอาเวลาของพ่อไปจนหนุ่มศรรามกับพ่อแทบไม่มีเวลาได้อยู่ด้วยกันเลยคิดถึงพ่อมากเข้าพอถึงช่วงปิดเทอมอย่างน้อยก็ได้หอบฟุตบอลตามพ่อไปที่กองถ่ายไกลถึงจังหวัดสระบุรีไปเตะฟุตบอลเล่นคนเดียวแถวๆนั้นดูพ่อทำงานซึ่งหนังแต่ละเรื่องบางครั้งพ่อต้องทำงานถ่ายทำนานนับเดือนหนุ่มศรรามมองว่าอาชีพนักแสดงนี้ช่างเป็นอาชีพที่ตรากตรำเหลือเกินพอเห็นพ่อเป็นแบบนั้นก็เลยไม่อยากเป็นดาราเหมือนกับพ่อแต่ชีวิตก็มาถึงจุดเปลี่ยนครับเมื่อครอบครัวเทพพิทักษ์พบกับวิกฤตครั้งใหญ่หลวงเมื่องานแสดงของพ่อลดลงกลายเป็นนักแสดงอาวุโสไม่ค่อยมีงานและแม่ต้องมาล้มป่วยลงอย่างกระทันหันเส้นเลือดฝอยในสมองแตกจากการลื่นล้มในห้องน้ำตอนนั้นหนุ่มศรรามอายุสิบห้าปีเรียนอยู่ชั้นม สาม เขาจึงมีความคิดว่าไม่ได้การแล้วเขาต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อช่วยเหลือครอบครัววันหนึ่งหนุ่มศรรามเสร็จจากแข่งฟุตบอลก็ถือโอกาสไปเดินห้างสยามเซ็นเตอร์มีโมเดลลิ่งจากสยามสตูดิโอเข้ามาติดต่อให้ไปถ่ายโฆษณานั่นคือโฆษณาแบรนด์โรออนโรออนระงับกลิ่นกายการถ่ายโฆษณาครั้งนี้เขาได้ค่าตัว สามหมื่นห้าพัน บาทหักภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ หักภาษีบุคคล ห้า เปอร์เซ็นต์ เหลือเงิน สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาท พอกลับถึงบ้านเขายื่นเงินก้อนนี้ให้แม่ที่กำลังป่วยเดินไม่ได้ด้วยความภาคภูมิใจเพราะนี่คือเงินก้อนแรกในวงการบันเทิงของเขาพอโฆษณาชิ้นแรกชิ้นนี้ออกไปก็ไปเตะตาผู้ใหญ่ในวงการเข้าถึงสองช่องในเวลาเดียวกันคือทางช่องสามโดยมยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชกับทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยาและทางช่องเจ็ดโดยคุณแดงสุรางค์เปรมปรีในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หนุ่มศรรามจึงได้เล่นละครพร้อมกันสองเรื่องจากสองช่องแถมออกอากาศพร้อมกันอีกต่างหากครับคือทางช่องสามเรื่องสี่แยกนี้อายุน้อยส่วนทางช่องเจ็ดเรื่องอรุณสวัสดิ์ตอนนั้นถึงขนาดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงข่าวใหญ่ว่าหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์เป็นใครถึงได้เล่นละครสองช่องสองเรื่องในเวลาเดียวกันเช่นนี้และแล้วชื่อเสียงของคนที่ไม่อยากเป็นนักแสดงมาก่อนเลยอย่างศรรามเทพพิทักษ์ก็ไม่มีอะไรฉุดไว้ได้มีละครมาให้เล่นตามกันมาติดๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องดาวพระศุกร์สายโลหิตพยองที่หนุ่มศรรามไปตะโกนบนหน้าผาว่าเหินฟ้านั่นแหละครับมาถึงตอนนี้ละครดังติดลมบนติดต่อกันหลายเรื่องหนุ่มศรรามเนื้อหอมมากขนาดสองค่ายเพลงยักษ์ใหญ่อย่างแกรมมี่กับ อาร์ เอส แย่งตัวจะให้ไปเป็นนักร้องสังกัดค่ายของตัวเองในที่สุดปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ก็ได้ออกอัลบั้มเพลงกับทาง อาร์ เอส ชื่ออัลบั้มลูกไม้ของนายหนุ่มซึ่งมียอดขายสามารถทะลุล้านตลับได้ภายในไม่กี่เดือนจากถ่ายโฆษณาแบรนด์โลออนสู่การได้เล่นละครได้ออกเทปเพลงงานในวงการด้านต่อมาของหนุ่มศรรามก็คือพิธีกรโดยเขาได้เป็นพิธีกรรายการเจ็ดสีคอนเสิร์ตคู่กับพิธีกรสาวนัทมีเรียเบเนเนตตี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นอกจากจะมีงานโฆษณา งานละคร งานเพลง งานพิธีกรแล้วอีกหนึ่งความสามารถของหนุ่มศรรามก็คือการแสดงภาพยนตร์ครับหนังเรื่องแรกของพระเอกสุดเก๋าเจ้าคารมคนนี้คือเรื่องแดดร้อนลมแรงความรักกำลังจะมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เล่นประกบกับแอนทองประสมกับธัญเรศรามนรงค์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เขาได้มีโอกาสไปโลดแล่นอยู่บนจอเงินในหนังแนวดราม่าแอคชั่นซึ่งเขาต้องรับบทบาทเป็นคนขาขาดในหนังเรื่องแตกสี่รักโลภโกรธเลวร่วมกับเพื่อนดาราคนสนิทอีกสามคนคือนุกสุทธิดาเกษมสันต์ณอยุธยาเต๋าสมชายเข็มกลัดและปราโมทแสงสอนแตกสี่เรื่องนี้ดังถล่มทลายส่งผลให้หนุ่มศรรามได้รับการติดต่อให้กลับไปเล่นละครอีกครั้งในเรื่องบ้านทรายทองปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แต่ก่อนจะมาถึงเรื่องบ้านทรายทองนี้ในปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสอง ปีเดียวกันกับเรื่องแตกสี่เข้าฉาย หนุ่มศรรามก็ได้สร้างปรากฏการณ์ขุนโจรสวมแว่นเรแบนใส่เสื้อลายสก๊อตฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองในละครเรื่องตีใหญ่ทางช่องสามหลังจากผ่อนผันการเกณฑ์ทหารไปหกปีเต็มหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ก็ได้เข้ารับใช้ชาติเป็นพลทหารนานถึงสองปีระหว่างที่เป็นทหารอยู่นั้นเขาก็เรียนไปด้วยโดยเรียนรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงและในวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ขออนุญาตไปถ่ายละครสุดฮอตในขณะนั้นอย่างเรื่องผู้กองยอดรักยอดรักผู้กองอีกด้วยเรื่องนี้เขารับบทเป็นพลทหารเหมือนกับชีวิตจริงเลยนะครับซึ่งพระเอกในเรื่องชื่อพันน้ำสุพรรณประกบกับนางเอกสาวหน้าหวานติ๊กกัญญารัตน์จิระรัชกิจนอกจากงานด้านบันเทิงช่วงหนึ่งเขาเคยเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพในตำแหน่งกองหน้าของสโมสรทหารอากาศก่อนหวนคืนจอแก้วอีกครั้งในละครเรื่องศรีอโยธยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็มาถึงที่มาของชื่อศรรามครับชื่อศรรามนี้คุณพ่อคือชุมพรเทพพิทักษ์แอบเก็บชื่อนี้ไว้ในใจเป็นเวลานานถึงสองปีเรื่องของเรื่องก็คือคุณพ่อชุมพรได้มีโอกาสไปร่วมเล่นหนังในเรื่องหนึ่งนุชปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ด้วยซึ่งนำแสดงโดยสมบัติเมธานีพิสมัยวิไลศักดิ์และภาวนาชนะจิตและตัวละครที่เป็นพระเอกในเรื่องนี้มีชื่อว่าศรรามครับหนังเข้าฉายปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ หนุ่มศรรามเกิดปี สองพันห้าร้อยสิบหก คุณพ่อชุมพรแอบจดชื่อนี้ไว้ในห้องหัวใจมานานถึงสองปีและได้กลายเป็นชื่อในความทรงจำของคนไทยลูกศรปรักลงตรงกลางใจของคนไทยเป็นขวัญใจของเราชาวไทยมาจนกระทั่งถึงวันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์สมรสกับกนิษฐรินทร์พัชรภักดีโชติหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนก่อนทั้งคู่จะเลิกร้างกันในสองปีต่อมาหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ดารามาดเก๋าพระเอกมาดกวนเจ้าคารมกับความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรคนนี้มีชั้นยศทางทหารเป็นสิบตรีได้รับรางวัลการันตีฝีมือการแสดงและคุณงามความดีมากมาย